ถ้าเราเข้าถึงธรรมชาติเดิมแท้ได้ในเรื่องทุกเรื่องในพระไตรปิฎกอยู่ในนั้น เพราะพระไตรปิฎกก็เพื่อสิ่งนี้คำบรรยายเพื่อสิ่งนี้ จิตหลุดพ้น ไม่ยึดอะไรไม่ถืออะไรไม่เอาอะไรไม่ ไม่เป็นอะไร ถ้าใครก็ทำมันเป็นได้อย่างนั้นมันก็ไม่จำเป็นพระไตรปิฎก นึกดูก็พอจะมองเห็นคล้ายกับว่าตั้งพุทธกาลโน่นมีคนไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพักเดียวสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย ไม่รู้มีพระไตรปิฎกไม่รู้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่มันมีอยู่ในนั้นเสร็จนะในการเป็นพระอรหันต์ของบุคคลนั้นมันมีข้อเท็จจริงมีความรู้ในหมดโดยคนนั้นไม่ต้องรู้ เรื่องดับทุกข์ดับกิเลสดับทุกข์มันอยู่ในนั้นหมด เมื่อพระพายก็เซ็นอยู่มากนะ ทั้งพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าสอนเองคนไปเฝ้าเดียวเดียวนะ เป็นพระอรหันต์ที่นั่งที่นั่นเลย ตอนนี้ก็ไม่มี การร้อยกรองพระไตรปิฎกก็ไม่มี แล้วก็ไม่ได้พูดถึงพระพุทธอย่างนั้นพระธรรมอย่างนั้นพระสงฆ์อย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้พูดกับคนอย่างนี้ พูดตรงๆไปเรื่อง สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอะไรทำนองนั้นไปเลย เมื่อเป็นพระอรหันต์ ก็บรรลุธรรมะ สูงสุด และในธรรมะสูงสุดมันมีทุกอย่างมันมีทุกอย่าง